จากที่เราช่วยหมู่บ้านมันตั้งเยอะสุดท้ายก็ไม่มีอะไรแดกเลยกู ทำไงดีเนี่ยเดี๋ยวหาที่พักก่อน ตรงนั้นมีอะไรไหมโอ้โหบ้านคน เล็งเข้าไปโอ้โห สภาพน่าจะดีอยู่ เดี๋ยวเข้าไปก่อน อะไรเนี่ยโป่งโป้งแรงชื่อนายอยู่กันเลยเดียว เดี๋ยวเข้าไป เข้าไปจะมีอะไรไหมเนี่ย โหบ้านก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยฟักทองเต็มเลย ชุดเกราะหนัง ไม่เลวเดี๋ยวที่นอน อย่างน้อยก็มีอะไรให้ใส่แล้วกัน บ้านโอ้โหรูปภาพเต็มเลย แล้วก็ยา โอ้ยามายาอายาอี ที่พูดไปติดคู่เลยนะเนี่ย โอ้ไอ้ดาบด้วยว่ะ โอ้โหโคตรเท่เลย มีอะไรไหมเนี่ยประตูนรก เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันจะเป็นพวกศพคนเว้ย คนจะสู้กันแล้วก็ตายหาซะเลยนะ เฮ้ยไม่น่าเลย จะเหียนไหมเนี่ย มีพวก ของยังเยอะอยู่แล้วนะเนี่ย โอเค เอาไงต่อดีเนี่ย เป็นบ้านที่ก็สวยๆนะแต่ขอดาบก่อนแล้วกันนี่ได้ดาบแล้ว ดีมาก โอ้ยตก เฮ้ยงามไส้เดี๋ยวขอลองดาบหน่อยสิลองดาบแกะเนี่ย เดี๋ยวหยุดด้วย เอา ลงไปละไม่ลองกันแล้วก็ได้ ไม่มีตัวให้เราเลย เข้าบ้านก่อนดีกว่าเอาวัวไหมช่างมันนะ ไปสู่สุคตินะ โอเคฝังศพเรียบร้อย ไปแล้วจะว่าไปเราทำไงต่อดีเนี่ย งั้นก็ ตัดจบแบบละครไทยแล้วกัน